Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน เมื่อสาวสวยชาวฮ่องกงชื่อลิซ่า เธอได้บินมาฝึกมวยไทยเป็นเวลา 10 วัน ตัวเธอเองได้บอกอีกว่านี่เป็นครั้งแรกของการฝึกมวยไทย โดยในช่วงฝึก 2-3 วันแรกมันทำให้เธอรู้สึกอ่อนแรงและเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อน แต่หลังจากนั้นเธอก็เริ่มปรับตัวและปรับสภาพร่างกาย และพร้อมสำหรับการฝึกซ้อมมวยไทย และหลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ลงบนช่อง YouTube ส่วนตัวของเธอ ก็ได้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมาก และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันเลย ว่าจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยได้กล่าวว่า ฉันชอบสไตล์ของคุณ คุณดูไม่เหมือนผู้หญิงฮ่องกง มวยไทยเป็นอีกหนึ่งศิลปะการป้องกันตัวที่ฉันชอบ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมัน ขอให้คุณมีความสุขกับการเลือกใช้ชีวิตของคุณ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าลิซ่ามีสมาธิและจริงจังในการฝึกซ้อม เธอสามารถรับศิลปะการป้องกันตัว หรือศิลปะการต่อสู้ได้อย่างง่ายดายด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าการเคลื่อนไหวสไตล์การฝึกนั้นมีเสน่ห์ การส่งอารมณ์และน้ำเสียงระหว่างคุณกับเทรนเนอร์มันเยี่ยมมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าว้าว ฉันประทับใจจริงๆ ฉันเห็นด้วยกับเทรนเนอร์ของคุณ ที่ว่าคุณมีความสามารถจริงๆ กุญแจสำคัญในการเป็นนักมวยเตะที่ดีคือการทำงานหนักและไม่กลัวความเจ็บปวด และคุณต้องมีความแข็งแกร่ง สู้ต่อไปลิซ่า ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าไม่อยากเชื่อเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเล่นมวยไทย คุณเป็นคนเรียนรู้เร็วอย่างที่ครูฝึกพูดจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านอกจากการฝึกมวยไทยแล้ว นี่เป็นประสบการณ์การรับชมที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ฉันรู้สึกเหมือนได้อยู่ที่นั่นกับคุณตลอดเวลา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสำหรับฉันแล้ว นี่คือศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาในชีวิต ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะได้มาฝึกฝนศิลปะมวยไทยนี้ คำทักทายจากเม็กซิโก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคุณเป็นผู้หญิงที่หน้าตาน่ารัก ดูสุขภาพดี การฝึกมวยไทยของคุณดูมีพัฒนาการที่ดีและมีจังหวะที่รวดเร็ว ท่าทางสงบนิ่งและแข็งแรง สามารถเป็นตัวอย่างและแรงบันดาลใจดีๆให้กับใครหลายๆคนที่ต้องการออกกำลังกายและดูแลสุขภาพได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคุณเปลี่ยนไปมากตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้าย ฝีมือยอดเยี่ยมแรงกว่าเร็วกว่าเกือบเท่านักมวยไทยมืออาชีพ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าว้าวผู้หญิงฝึกมวยไทยมันบ้ามาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าโหน่าทึ่งจริงๆ สถานที่ฝึกสอนแห่งนี้อยู่ที่ไหน ช่วยบอกที่อยู่และเบอร์ติดต่อขอจองได้ไหม ฉันสนใจมวยไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ายากที่จะเชื่อว่าคุณไม่เคยฝึกมวยไทยมาก่อน เพราะดูเทคนิคดีจริงและการขยับตัวก็ดีมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าดูคุณเป็นคนเรียนรู้เร็ว ท่าเตะของคุณดีมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคุณเป็นคนมีพรสวรรค์ และมีความอดทนมาก แทบไม่เชื่อเลยว่าคุณจะจำสิ่งที่เทรนเนอร์สอนและทำตามได้อย่างรวดเร็ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคุณดูมีพลังมากกว่าในช่วงวันแรกๆ แกร่งขึ้นเยอะ แข็งแรงกว่าเดิม มีความมุ่งมั่น มีความรับผิดชอบ น่ารักเป็นธรรมชาติ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ามวยไทยนั้นสามารถใช้ทุกส่วนของร่างกายในการโจมตีและป้องกันตัว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันไม่อยากเชื่อสายตาเลย เวลาเห็นนักมวยไทยต่อสู้กัน แล้วทำหน้าเหมือนไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย นับถือใจพวกเขาจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเธอแค่ทำเพื่อท้าทายและฟิตร่างกายใช่ไหม แน่นอนว่ามันคือชีวิตของเธอ ฉันไม่อยากเห็นเธอเสี่ยงและได้รับบาดเจ็บจากการแข่งขันมวยไทย แม้ว่ามันจะเป็นแค่การสมัครเล่นก็ตาม และความคิดเห็นท่านสุดท้ายของคลิปนี้เป็นคนไทยก็ได้เข้ามากล่าวว่า คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์และมีความอดทนมาก ไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะจำสิ่งที่เขาสอนและทำตามได้อย่างรวดเร็ว เหมือนคุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ฉันเป็นคนไทยยังทำไม่ได้เท่าคุณเลย แค่ท่ายืน ท่าเตะ ท่าทางของคุณมาถูกต้องและสวยงามมาก ฉันฝึกตั้งนานยังบิดเอวเตะไม่ถูกต้องเลย ให้ตายสิ คุณเจ๋งจริงๆ และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติที่พูดถึงศิลปะมวยไทย และสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะชมคลิปวิดีโอดังกล่าวเราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิปนี้เช่นเคย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ